สวัสดีครับทุกคนวันนี้ชาวชิโชคดีได้เจอกับ กัปตันทิฆัมพร สุรังษีหรือครูหนุ่ยนะครับ ซึ่งท่านเป็นทั้งนักบินและทั้งนายแพทย์นะครับ อ่ากัปตันทิฆัมพรนั้นเป็นนายทันตแพทย์นะครับโอ้วันนี้เลยได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องการบินเยอะเลยฮะ
ของของไทยช็อปนะครับเป็นของที่มีคุณภาพแล้วก็มี
ครับ
เก๋ๆนะครับ มีโลโก้การบินไทย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเราตอนนี้เราลดราคาอยู่นะครับลดอยู่เท่าไหร่นะครับหก
ครับ
อันอันนี้อันนี้เป็น limited edition นะคะ
โอ
อันนี้มาจากเอ่อ
้
Rimowa แต่ว่าไม่ต้องซื้อแล้ว
ของริโมว่า
เพราะฉะนั้นนี่คือ limited edition เขาจะไม่ทำให้สายการบินไหนอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ขายดีราคาสองพันเก้าร้อยบาทข้างในมีอะไร
อืม Limited Edition อ๋อของริโมว่า
ครับครับ
ซูมเลยฮะ
ริโมว่าข้างในของครบใช้
ครับ
ค่ะ
งานได้จริง
ถือว่าแถมนะคะ แล้วรีบใช้นิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นบินมาหลายเดือนแล้ว
ครับเข้าใจ
ครับ
เป็นแถมนะคะ
ฮะ ครับ
กัปตันทิฆัมพร สุรังษีนะคะ
ครับ
อันนี้นักบินทั้งตระกูลค่ะ
โอ้โหสุรังสีอ๋อ
ยอดฝีมือค่ะ เป็นหมอด้วย
ครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ
คนของเราคนเพชรซี่
เหมือนเมื่อก่อนเคยเห็นในหนังนิตยสาร
ค่ะ
Take Off สักเล่มหนึ่ง
น่าจะเคยอาจจะมีมีแวบๆอยู่บ้างอ๋อคุณ
ครับว่าคุณหมอนักบิน
ค่ะ
หมอนักบินเรามีหลายท่านนะครับ
มีอีกเซตด้วย
ครับ
มีอีก
ที่จะมีเหมือนจะมีเหมือนโครงการออกไป
ค่ะ
ช่วยดูแล
ดูแล เด็กๆหรือตามต่างจังหวัดอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือเวลาที่ไม่ได้บินบางครั้งเราก็จะรวมกลุ่มกันคุณหมอคุณหมอฟันคุณพยาบาลหรือว่าคุณหมอที่เป็นลูกเรือก็มีนะครับเราจะออกไปตามโรงเรียนหรือว่าตามบริเวณที่ธุรกันดารแล้วก็ไปช่วยดูแลสุขภาพ
โอ้โห
แล้วก็ทำ ซี เอส อาร์ เอ่อจากการบินสู่การแพทย์ค่ะ สอนในลักษณะที่เป็นเรื่องของ safety ค่ะ ไม่ให้มองผิดพลาดให้ใช้ checklist อะไรแบบนี้
อ
ใช่ครับอย่างกรณี
ค่ะ
ืม
พี่พี่จะเป็น ไอ เอ็ม นะครับ In-Flight Manager
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นครูของ
อ๋อ
การเที่ยวบินอาวุโสค่ะ
ซีอาร์ เอ็มด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็จะสอนเรื่องคอร์สในการดูแลในการทำงานของคุณหมอคุณพยาบาล
ด้วยค่ะ
ให้เป็นทีมนะครับ
และตอนนี้ค่ะ
อืม
Instructor
พอพอมีโควิดเราก็ต้องปรับตัวให้เข้าใช่ไหมเราก็สอนเรื่องการขายค่ะ
โอ้ย ครับ
สอนไปเรื่อยๆค่ะ
เยี่ยมเลยฮะ
ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียน marketing มาค่ะ
ครับ
อันนี้หัวหน้าลูกเรือค่ะ
อ๋อ
งานค่ะ หัวหน้าลูกเรือค่ะตอนนี้เป็นพนักงานสนับสนุนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแลรายละเอียดทั้งหมดค่ะเป็นลูกเรือมาก่อนเช่นกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห โอ้สุดยอดเลยครับอือหือ
มืออาชีพครับมืออาชีพ
ครับ
เองค่ะค่ะ
ขามากี่สอง
อ่ามาแล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้ว
นี่ โอ้อันนี้มีสองสีเลยนะฮะโอ้สวยมากเลยครับ
สวยมากค่ะ
ค่ะ สนใจอันไหนบ้างคะ
รุ่นเนี้ยนะคะ เอ่อ มีความพิเศษคือซิปเนี่ยคนละสีกับตัวนี้ค่ะ ถ้าสีเดียวกันสมัยก่อนก็จะกลืนใช่ไหมคะ และเป็น limited edition ขึ้นเครื่องเนี่ยไม่ได้ได้เลือกได้ทุกสี แต่ตอนนี้มีให้เลือกได้สามสี
อันนี้เราเคยแจกวันพ่อ
วันพ่อ
วันพ่อ
แล้วก็สีฟ้าแจกวันแม่
อ๋อ
ม่วงเข้มค่ะ
ไม่
เหมือนกับมันสีนี้เก๋
ค่ะ
ได้
โอ้
สองพันเก้าร้อย
แล้วกัปตันปกตินี่บินเครื่องอะไรอะครับ
ผมบินเครื่องเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดเจ็ดบินสองแบบครับ
โอ้ โหบินสองแบบได้ด้วย
ครับครับ
มันคล้ายกันเหรอครับห้องมัน
คือมันเป็นเครื่องที่ Boeing เนี่ยเขาผลิตมาให้นักบินเนี่ยสามารถบินด้วยกันได้
อ๋อผมนึกว่ามีแต่ Airbus ที่มันจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนั้นครับของ Boeing ก็มีครับทั้งสองตระกูล
อ๋อ
Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยตัว cockpit เขาจะดีไซน์มาใกล้เคียงกัน คือเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยเขาเขาจะพัฒนาขึ้นมาจากตัวตัวตองเจ็ดหรือว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ด
อืม
แล้วเพื่อประหยัดในการฝึกบุคลากรเขาก็ให้นักบินเจ็ดเจ็ดเจ็ดไปฝึกเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับใช้เวลาเรียนประมาณสัก สองสาม สัปดาห์แล้วก็เลิกบินกับเครื่องเจ็ดแปดเจ็ด
ครับงั้นขอถามคำถามกัปตันนิดนึงนะครับ
ได้ครับได้
ถ้าสมมติว่าจะต้องไปบินแอร์บัสนี่จะต้องเปลี่ยนแบบนี้คือ
ใช่ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยเรียนใหม่หมดเลยครับ
มัน โอ้
คือเวลานักปกติเนี่ยนะครับถ้าเปลี่ยนแบบเนี่ยนักบินจะต้องเรียน ground school หรือว่าเรียนพื้นฐาน
ค่ะ
การบินทางด้านเทคนิคนะครับคือนักบินและขับเครื่องบินเป็นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเทคนิคของเครื่องบินแต่ละแบบไม่เหมือนกัน
อื
ลักษณะการบินไม่เหมือนกันตัวเลขต่างๆค่าจำกัดข้อจำกัดต่างๆไม่เหมือนกันเราคงต้องไปเรียนใหม่ก็ใช้เวลาเรียนเสร็จเข้า
ม ครับ
simulator ต่อประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับแล้วก็ต้องฝึกบินกับครูที่มีประสบการณ์กับเครื่องบินรุ่นนั้นๆอีกประมาณสาม้เดือนสี่เดือนถึงจะบินได้แบบปกติเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนแบบเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
อืม โอ ครับ โอ
เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามให้นักบินเนี่ยบินประจำกับเครื่องบินได้ความชำนาญด้วยแล้วก็เรื่องของประหยัดค่าใช้จ่าย
้ อืม
แต่บางครั้งเวลาเราซื้อเครื่องบินมาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะต้องมีการฝึกเพิ่มเพราะว่าพอนักบินใหม่นักบินเก่าออกนักบินใหม่มาเครื่องบินใหม่มามันก็ต้องมีการฝึกทดแทนกัน
อ๋อครับแล้วอย่างเครื่องบินชนิดเดียวกันแต่คนละรุ่นอย่างเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองร้อยกับสามร้อยนี่มัน
เหมือนกันครับอ๋อมีมีมีความแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ไม่ถึงขั้นต้องต้องมานั่งฝึกบินใหม่เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเรียนอะไรเพิ่มเติมเช่นว่า
ก็คือ อ๋อ
กำลังเครื่องยนต์ไม่ไม่เหมือนกัน performance หรือว่าข้อจำกัดต่างๆมันก็ไม่เหมือนกัน
โอ
ส่วนให้ญ่จะเป็นเรียนทฤษฎีแล้วก็ไปบินได้
ครับในห้องนักบินนี่เห็นว่าปุ่มอะไรนี่เยอะมากโอ้สุดยอดเลยครับ
ครับครับ ว่างๆก็ลองไปเยี่ยมชมนะครับคือเรามีโครงการอยู่โครงการหนึ่งเราเรียกว่าไทย
ครับ
Fly X ก็คือให้นักให้คนทั่วๆไปเนี่ยครับเข้าไปฝึกบินใน simulator ได้
อืม
จะบินเพื่อความบันเทิงบินเพื่อความสนุกหรือจะบินเพื่อเอาความรู้ก็ได้
เป็น simulator แบบที่มันเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ motion เคลื่อนไหวได้เลยครับนั่ง
อ๋อ
นั่งก็โยกไปโยกมาได้เลย
โอ้ย
บินนิ่มบินไม่นิ่มอยากรู้ว่าตัวเองบินเป็นยังไงก็เข้าไปขับได้เลย
โอ้ยอย่างนี้ถ้าจะแพง
ก็แล้วแต่แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจถ้าไม่แพงมากครึ่งชั่วโมงก็จะประมาณ หมื่นต้นหมื่นนิดๆคือเข้าได้สองคน
อ
เพราะฉะนั้นถ้าไปกับเพื่อนก็หารกันก็น่าจะโอเคอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ฝึกแค่ให้ขับเครื่องบินเราจะมีข้อมูลอะไรให้นักให้ให้คนที่อยากรู้ด้วยมี
ืม
flight plan คือเหมือนกับไปนั่งบินกับกัปตันจริงๆเลยครับไปนั่งโต๊ะคุยกันถึงเรื่องเอกสารการบินดูอากาศดูว่าเส้นทางบินจะไปไหน
โอ
แล้วคนบิ้นเลือกได้ว่าอยากจะไปบินอยากจะไปดูฟูจิไหมหรืออยากจะไปโอเปร่าเฮาส์
อ๋อ โอ
หรืออยากจะไปลอ้นดอนไปดูเอ่อลอนดอนไออะไรอย่างนี้เป็นต้นคือเราเลือกเลือก option ได้
โอ้สุดยอดเลยครับโอ้
ครับครับ
แล้วมีเครื่องอะไรให้เลือกบิน simulator ได้มั่งอะฮะ
ก็จะมี Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย
อืม
อี อาร์ อันนี้เป็นเครื่องที่ยอดฮิตคือทุกคนเนี่ยอยากไปบินเครื่องนี้มากเพราะว่าเครื่องจะเป็นรุ่นใหม่แล้วก็ ประสิทธิภาพสูงนะครับ
โอ
มีเครื่องเอ
้
สามแปดศูนย์ ลำใหญ่ๆ
โอ้เอสามแปดศูนย์ก็มี
ครับ ที่เป็นเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้ว
นะครับ
แล้วเครื่องรุ่นเก่าๆที่ไม่ได้บินแล้วมีซิมไหมอย่าง
มี มีครับ อย่าง เจ็ดสามเจ็ด สาม สี่ร้อย
ครับ
Boeing เจ็ดสี่เจ็ด หรือว่า Jumbo ที่เป็นเครื่อง Queen of the Sky เครื่องคลาสสิกแบบนี้เราก็มีให้บิน
ใช่อะ
เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะอยากกลับไปย้อนยุคไปดูซิว่าเครื่องระบบอนาล็อกปนดิจิตอลเนี่ยเขาบิน่ยากไหมอะไรยังไงก็เราก็ยังมี
ใช
simulator ให้บิน
อย่างเจ็ดสี่เจ็ดเนี่ยผมแบบฝันอยากจะบินมากแต่พอตอนหลังมาเนี่ยไม่ได้ไม่เคยเจอและไม่เคยได้นั่งเลยฮะ
น้อยมากใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนนี้เครื่องบินรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วแล้วครับแล้วก็ค่อยๆออกไปจากฝูงบินก็หายากจริงๆ
ครับ
หลายคนครับที่เป็นอย่างนี้คืออยากอยากอยากย้อนยุคกลับไปบินเครื่องเก่าแล้ว
ครับ
เพราะว่าอีกหน่อยจะเป็นตำนานแล้วจะไม่จะไม่เห็นแล้ว
ครับใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็หลายคนอยากเข้าไปสัมผัสไอ้ simulator รุ่นเก่า
แล้วอยากเห็นในเครื่องแบบที่มันเป็นเป็นเข็มวัดธรรมดา
ๆอ่าใช่ใช่
อยากจะรู้ว่านักบินเขาแบบ ใจบูรณาการแต่ละเข็มแต่ละตัวยังไงแบบโอ้โหลายตาไปหมด
ใช่ ใช่ครับใช่อันนี้ก็เป็นอะไร
<laughs> เก่งมากเลยฮะกัปตัน
คลาสสิกครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับว่างๆก็เรียนเชิญนะครับ
โอ้ขอบคุณครับกัปตันครับ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ